สู้ชีวิตมากเลย 315D ครับคันนี้ โห มีเจ้าของ ไม่รู้แก เครียดหรือว่ายังไงนะครับกับ รุ่นนี้นะครับ น่าจะ ไม่ซ่อมแล้วหรือเปล่านะครับถึงปล่อยไว้อย่างนี้นะดูบุ้งกีนะ สุดโหดมากเลย นี่ก็แกกำลังหารถใหม่อยู่นะมาแทนตัว200นะครับ ถ้าใครมีก็โอเคลอง คอมเมนต์ฝากมาได้นะครับ ยังไงผมจะแจ้งให้ เจ้าของแกทราบอีกทีหนึ่ง ที่เน้นๆแกต้องการ โคมัตสุนะรุ่น7นะครับกับD2 นะเป็นหลักเลย แกไม่เอาตัว D นะครับ แคท D ไม่เอา แกเอา D2 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโคมัตสุนี่เน้นรุ่น7นะครับ ขึ้นไป ถ้าใครมีครับหรือว่ายี่ห้ออื่นก็ลอง คอมเมนต์มาได้นะครับทิ้งมาในเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะ ฝากบอกแกให้นะครับ แต่ในใจผมก็มีอยู่คันนึงครับเดี๋ยวจะลองโทรถามเจ้าของครับแกจะ มติที่เท่าไหร่เห็น1,100,000นะตอนนั้นแกจะขาย แต่รถนี่ก็ผมยังไม่ได้ดูนะครับเดี๋ยวต้องลองไปดูกับน้องสักก่อนนะครับ ถ้ายังไงก็จะลองพาแกไปเลยนะแกสนใจยังไง เดี๋ยวคืนนี้โทรถามน้องก่อนรถนั้นออกหรือยังที่จะขายนะตัวรุ่น7นั้น เป็นตัว 2014 หรือว่า 2012 จำไม่ได้ครับตัวนั้น นี่เป็นรถร่วมนะพอดีรถแกไปวิ่งงาน ที่อื่นอยู่ครับ ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับถ้ามี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ถือว่าสุดโหดเหมือนกันนี่ต้องยอมใจครับคนขับ ดูครับ กับบุ้งกีต้องเต็งต้องเต็งครับ กินหมดเกลี้ยงเลย โอเคครับคลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้สักก่อนนะครับ อย่าลืมที่ผมฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับจนจบคลิปนะครับ โอ้โห ทั้งโหลดทั้งอะไรมีครบเลย โอเค